ทิ้งทุละ จะเดินเข้ามาข้างในขณะ จิตมันก็ต้องเดินมาก่อนยังไงก็ต้องมีการยื้อกายข้างขณะหนึ่งวิ สองวิ สามวิได้แล้วแต่มันไม่มีใครมากวนเราหรอก ตัวเราเอง กำหนดที่ปัจจุบันมันเห็นจิตไปก่อนแล้วแล้วก็กำหนดรู้ก้าวต่อก้าวไปขณะ ขณะขณะไม่ต้องทิ้งทุละ คืออย่างเงี้ยเราทำอย่างเงี้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับเดินกำหนดเดินทลาเราก็เดิน กำหนดยังรู้กลางกลางนะครับเดินกลางกลาง จะเดินเร็ว ถ้าเราเจตนาเดินกลางๆแบบเราเดินกำหนดยังรู้นะก้าวต่อก้าว มาที่นั่งนะ ถ้าเราเดินช้า ถ้าเราเดินเร็วเนี่ยเขาก็ได้รู้แล้วเราเพ้อแล้ว เราไม่ประณีตแล้ว ตัด ความเขินอายไปจิตมีเขินอายเขาเรียกไม่เคยชิน ถ้าพูดก็เคยมันไม่เคยชินมันอายโอ้ยมันไม่ทำหรอกกลัวเขาว่ากำหนดรู้เดินจงกรมเนี่ยอะไรเงี้ย มันมีฮะจิต นะขี้อายอะไรก็ได้มันมีครับเชื่อก็ไม่ได้แบบ เชื่อก็ไม่ได้ทำอีก นะ ก็ต้องกำหนดอย่างรู้คือเราทำ คืองามความดีกำหนดอย่างรู้ตัวเจ้าของรู้เราไม่ได้ทำโชว์ไง ไม่ได้ทำอวดเพราะรูปแบบสติปัฏฐานสี่ เขาต้องทำอย่างนั้น ต้องไม่ทิ้งธุระอย่างไรอย่างเงี้ยอยู่กับฐานกายยังไงก็ต้องดูเคลื่อนไหวทุกการเคลื่อนไหวให้เฉพาะหน้าให้เกิดความชำนาญเนี่ย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ลงหรอกเพราะจิตมันไปก่อนกายทั้งหมดอ่ะกายไปตอนหลังจะไปลงตรงไหนอ่ะ เวลาเราเดินไปไหนเนี่ย มันก็ต้องไปก่อนเลยจิตอ่ะ กายก็ต้องลุกตัวหลังแล้วก็ดูลูกกายเคลื่อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับขณะ ขึ้นมาเคลื่อนทุกการเคลื่อนไหวขณะลู่มา แล้วก็เดินออกไปธุระก็ก้าวต่อก้าวขณะปัญญาญาณมันเกิดได้ทุกเมื่อ การเปิดประตูหรืออะไรก็มันเปิดไว้ก่อนแล้วยังไงก็หยุดค้างไว้ยังไงเราเดินไปถึงหน้าปากประตูก่อนจะเปิด หยุดค้างไว้สักหนึ่งวิให้สะดุดหน่อย อยู่สองวิแล้วแต่ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครรีบเร่ง ให้ช้านิดหนึ่งเพื่อกำหนดยังรู้ในรูปแบบก็จะ มีแหละ เมื่อก่อนเราไม่มีเนี่ย เราทำอะไรรีบร้อนเดิน ไม่ได้กำหนดยังรู้เลยรีบไปรีบเปิดรีบเดิน ตัวนี้เราหยาบเราก็ดูเฮ้ยเราหยาบลองย้อนไปเลยครับว่าหยาบวะ เราหยาบหยาบเราปรับใหม่ ปรับขณะหนึ่งขณะหนึ่งทำอย่างว่า มันจะเห็นกายก็จะได้ต่อเนื่อง ถ้าเรามีเจตนา อย่างนี้ครับ ก็ต้องสังเกตดูดิ อย่างที่พูดนั่นนะครับบางทีเราเมื่อย เรานั่งเมื่อยจิตมันก็ต้องโอ้โหไม่เมื่อยแล้ว ถ้าเรามีกำลังยื้ออยู่เราก็ยื้อไป การนั่งไปทรงได้ นะเรียนรู้ได้ไม่อึดอัดเกินไป บางทีไม่ไหวแล้วเดี๋ยว นั่งแล้วเมื่อยอะไรเงี้ยเราก็สังเกตเอาครึ่งท่อนมาจิตสังเกตในจิตมันก็ครึ่งท่อนก่อน อย่างไรอ่ะ ก็สังเกตอกมันต้องลุกก่อนนะ นะเปลี่ยนกีบทมั่งอะไรมั่งอะไรนะ แต่มันจิตมันไปก่อนหมดอย่างไรนะ มันต้องมีจิตนึกคิดจินตนาก่อนล่วงหน้าไปก่อนจินตนาการไปก่อน ล่วงหน้าไปก่อนกายจะเคลื่อนตอนหลัง นี่ตอนนี้ที่เราจะมาพิจารณากันเนี่ยไม่ได้ก็รู้รู้รู้จิตเฉยๆไม่ใช่กำหนดอย่างกุฏิฐาน คือเห็นกายนั่งอยู่ชัดเนี่ยรูปกายอ่ะธาตุทั้งสี่อ่ะ ต้องเห็นตัวนี้ก่อนสร้างอัตตาขึ้นมาก่อนเห็นรูปกายนั่งชัด ทั้งโครงร่างของกายเรานี่แหละ เรียกฐานกาย เห็นกายนั่งชัดยืนชัด ว่าอยู่ตรงนี้ พอรู้ชัดร่างกายอยู่ตรงนี้จิตเราญาณก็ต้องธรรมวิทยาญาณก็ต้องคุมไปที่กายแนบไปกายที่พูดมา เมื่อคืน จิตมองกายเลยเนี่ยมองกายเลยอย่างน้อย ความสงบก็เกิดแล้วนี่สังเกตดูเนี่ยอย่าปล่อยให้จิตออกนอกอย่างเดียว อยู่ที่กายสำรวจอยู่ที่กายสลับ การสลับจิตตำแหน่งของจิตในอย่างที่มือไปจมูกอะไรเงี้ยนะไปด้านหลังในสังเกตดูดิครับตัวนี้มันเป็นอุบาย ให้จิตอยู่กับกายได้ดี ไม่ใช่ว่าเอ๊ะกำหนด ไปที่เราหน่วงยังไม่เป็นเลยแล้วก็จะให้ปัญญาญาณเกิดมันกดดันเกินไป หรือ เราก็หมดที่มือที่เรายังไม่เป็นเลยไปมุ่งที่มืออย่างเดียวจะให้จิตอยู่เครียดเด็ ตัวนี้เขาเนี่ยปัญหาเกิดเนี่ย ปัญหาเกิดเลย เพราะมันเป็นการจดจ่อคือเจตนาก็เหมือนเราคอยบังคับจิตลงปัจจุบันนั่นแหละครับ แต่จิตมันได้มีตัวตนแต่เรายังไม่รู้ก็เกิดการอึดอัดเนี่ย นำเพ่งจะเอาให้จิตอยู่ให้ได้ไม่ให้จิตแลบออกไปเลยอะไรเงี้ยก็วางจิตผิดอีก ตรงเนี้ยมันเป็นการกำหนดอย่างรู้เจตนาไปที่กายเคลื่อนไหวใส่ใจลงไปฉันทะคือความพอใจ เข้าไปขอเกียร์ก่อน การงานของ มรรคมีองค์แปดนะครับเนี่ยการงานชอบก็คือการงานของสติปัฏฐานสี่นั่นเอง อาตาปีธรรมชโนสติทำความเพียรมีการเคลื่อนไหวเฉพาะหน้าธรรมวิทยา พิจารณาธรรมระลึก ลงฐานขณะเฉพาะหน้าอย่างเงี้ย จิตมันต้องมีกำลังฉันทะคือความพอใจเข้าไปก่อเกียร์ สังเกตได้จิตมันแนบไปตั้งแต่ข้อศอกเลื่อนไปที่มือ สังเกตทิ้งจากที่มือไปด้านหลังมันตรงไหมเนี่ยมันก็จะเห็นแผ่นหลัง เนี่ยญาณเห็นแผ่นหลังคือกายทั้งหมดเลยเห็นแผ่นหลังทั้งหมดเลย แต่เกิดเราจดจ่อก็ไปกลางหลังเลยนะครับเลื่อนจิต เลื่อนจิตตรงที่ระหว่างกลางนะครับนะต้นคอลงล่างอะไรเงี้ยเอา กระดูกสันหลังนะครับเส้นตรงเก้าสิบองศานะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงมาตรงนั้นแล้วก็เป็นอุบายให้จิตอยู่ได้ดีครับ การเลื่อนจิต คืออยู่ฐานกายไงให้ต่อเนื่องนะครับ เด็กแค่ได้ความสงบเขาเกิดแล้วซึ่งการสงบเป็นไม่ยากนะ จะทำเป็นไม่ยากเราทำไม่เป็นนะเด็กเพียงแค่กำหนดอย่างรู้ลองทำตามนะครับเดี๋ยวเห็นตามนะเดี๋ยวเพลินเลย แค่ไปประคองด้านหลังนะมันสู้กับความ เหนื่อยหน่ายขี้เกียจขี้ค้านเบื่ออะไรเงี้ยได้มันสู้กับนิวรณ์ไงนิวรณ์เป็นเราเดี๋ยวให้ซึมเศร้านั่งซึมอย่างเดียว ถ้าไปเดินทางทุกข์ก็นั่งนานมันเหนื่อยไงไม่มีทางเลือก ก็ต้องงอคอตกหลังตก ไปตามอารมณ์เดียวว่าเราทำไม่เป็นนะ ถ้าเราเจตนาเอาทุกข์เป็นอารมณ์เท่านั้นลมไม่เจ็บปะเบียดหลังสู้ก็จิตตัวเจ้าของก็โอ้โหตอนนี้สู้ไปเถอะ สู้ไปเลยเนี่ย นะครับสู้ไปเลยตอนนี้ฮะไม่มีให้เห็นแล้วที่จะไปนั่ง หลังงอคอตกไม่มีแล้วถ้าเอาทุกข์เป็นลม เจตนา นะอย่างเราครึ่งท่อนเนี่ยเราก็ เราไม่ใช่ปรับเบียดหลังขณะจิตมันก็โอ้ยภายในนั่นนะฮะนิวรณ์เกิดแล้วเพิ่ม จิตที่เป็นอุปาทานเกิดแล้วโอ้ยมันเป็นเราไง ไม่ไหวแล้วเลยแล้ว โดยมันคนกลางมันผีนะเพราะกายกรรมวจีกรรม ปิดเนี่ย มโนกรรมมันเนี่ยโอ้ยเจ็บโอ้ยปวดเลย เรียกเวทนาอุปาทานเป็นอัตตาโตตนอยู่เป็นเราอยู่นะไม่ไหวแล้วก็ต้องถอยทับแล้ว ถ้าเราไม่เจตนาสู้กับตัวเองไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ควร สังเกตดูกันมันก็เหมือนกันเลย มีพวกนี้หมดเนี่ยให้สังเกตดูนั่นแหละถ้าเกิดเราทรงอยู่อะ ตรงกระทั่งที่มันอุปาทานโอ้ยเนี่ยเราสังเกตมันแป๊บเดียวมันไม่เที่ยงเลยก็คือตั้งอยู่ดับถ้าเราทรงอยู่ได้ก็จะ เห็น จิตพวกนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับที่เราใช้กันอยู่อ่ะเราก็ต้องยื้อกายไง แต่อยู่ดีๆก็ต้อง ถ้าเราประคองด้านหลังส่งจิตไปดูแผ่นหลังเลยเนี่ยญาณเหมือนเราชำเลืองตาลองมองย้อนหลังเห็นแผ่นหลังชัดเจนเลย เราเลื่อนตั้งแต่ เส้นกระดูกเลยครับนะ ตรงกลางเลย นะไอ้จิตเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่ต้นคอลงไป ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยประคองตรงนั้นก็ประคองกาย จิตมันเจ็บเราไม่ไปตามความเจ็บปวดละ นะครับแต่ เจตนายื้อไว้ก่อนเพราะทุกข์เนี่ย แต่มันทุกข์พอทนได้นะครับนะตรงนี้สามารถถอนละอุปาทานได้เลยครับตรงนี้ เหตุการณ์จะแยกกันได้นะฮะถ้าเกิดเรา วางจิตลงตัวโยนิโสสังเกตแยบคาย นะเรามันทุกข์ปุ๊บเรา ประคองด้านหลังก็ไปเคลียร์ที่ลิ้นเลยถ้าญาณเรามีกำลังอ่ะ ไม่ให้เก่งเวลาทุกข์แล้วไม่ให้เก่งยังไงเราก็เข้าไปเล่นดิ ตั้งสติ ขณะหนึ่งไม่ให้สับสายตามอารมณ์ที่เจ็บปวดเนี่ยมันปวดแผ่วๆเจ็บแผ่วๆเฉยๆสภาวะไม่ได้รวมตัวเป็นไฟขนาดนั้นนะ แค่เจ็บหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ประคองพอศึกษา แต่เส้นสายจะดีขึ้นนะครับเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับประคองก็เคลียร์ลิ้นไม่ให้เก่งไงก็ ก็ลิ้นทุกอย่างก็ฐานกาย ปากก็ฐานกายนะทิ้งกายไม่ได้ก็เข้าศึกษาทยานเข้าไปของเกียก็เห็นกาย ดิ้นรนไม่ให้เก่งเดี๋ยวมันก็เห็นกายส่วนหนึ่งจิตส่วนหนึ่งได้ ตรงนี้ครับเพราะกายทรงอยู่ในความเจ็บปวดอยู่อยู่ที่จิตตัวเดียวที่เป็นอุปาทานความเจ็บปวด โอ้ยเจ็บโอ้ยปวดคนคางภายในมันเป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆที่เราใช้กันตัวตนไม่มี นะเป็นอุปาทานยังไงโดยเห็นหนึ่งนะครับนะถ้าเราเดินทางทุกข์หน่อยนะ พอเดินทางทุกข์สังเกตดูด้วยครับถ้าเราหนักแน่นหน่อยโลทรงสรีระร่างกายของเราเนี่ยดี ได้ดีครับถ้าเราไม่กลัวทุกข์ไง เราจะสลัดเอาทุกข์เป็นอารมณ์ก็สลัดพังนิวรณ์นี่วันนักเรียนก็ เจ็บปวดโวยก็อยากให้ออกแล้ว อยากให้ เลิกอยากให้นั่งพักแล้วมันมีตัวนี้อยู่ถ้าเกิดเราฝืนก็จะเห็นทางโยชน์ตรงนี้ เราใช้อยู่เคยชินไง นะครับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเราทุกมันการเปลี่ยนแปลงอะไรกิริยาบถเราจะเปลี่ยนแปลงอะไร นะการนั่งการยืนจะมีพละกำลัง เราทุกเป็นอารมณ์นะครับ จิต ที่สลับมันที่ว่า จับที่มือไปด้านหลังแล้วสังเกตได้ครับนะกี่วินาทีก็แล้วแต่เราไปประคองด้านหลังนะให้เป็นหลักถ้าเกิดเราสู้อะเราประคองกายก็เพื่อศึกษาจิตเนี่ย มันมีข้ออ้างที่เราใช้อยู่ตลอดอยู่แล้วยังไงเฉพาะหน้าเดี๋ยวก็เห็นยังไงครับนะ ข้ออ้างของจิตเขาเรียกมารยามัน มันซ่อนเงื่อนก็คืออารมณ์ทุกอารมณ์ที่ซ่อนเงื่อนมา ผ่านอารมณ์นี่เดี๋ยวมันแพ้อีกอารมณ์หนึ่งอะไรครับผุดขึ้นเป็นเหตุผลใช้เหตุผลหมดแต่ทิ้งแล้วเราอยู่ได้ ถ้าตายเป็นตายอะไรเงี้ยอยู่ได้ครับรวดเดียวจะญาณปัญญาเกิดเร็ว ตัวเนี้ยครับเพราะเดินทางทุกข์นี่ ถ้าไม่กลัวทุกข์แล้วก็อืมอยู่ได้ครับนั่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเลยอยู่ได้ทั้งนั้นแหละครับนะที่จริงอะ แต่ต้องแม่นฐาน นะฮะต้องแม่นฐาน ก็ไม่กลัวทุกข์ก็แล้วก็นั่งได้สบายเวทนาเกิดยังไงก็มีสิทธิ์อยู่ได้ มีสิทธิ์ที่อ่านสภาวะทุกข์ได้ ก็เราไม่กลัวทุกข์แล้วไงเจตนานะ นะครับ พอศึกษาทุกข์ก็ต้องมีการยื้อไง กายตรงดำรงสติในโอ้โหจิตไม่ชอบเลยครับสังเกตว่าละเอียดตัวตรงตัวเราเองก็ต้องลองศึกษาดิเรามีเจตนาศึกษา เราไม่ใช่ปราบต้องเหยียดตัวตรงเจตนาแกล้งตัวเอง จิตมันก็โวยโวยเห็นชัดเจนนะครับนะแต่เป็นแค่ความรู้สึกเนี่ยถ้าเราจะศึกษา ศึกษาทำได้ครับมันอยู่กับเราบอกว่าเจตนานำร่องนะครับ หรือว่าเดิน นะหรือว่าเดินจงกรมอะไรก็ ขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งนะก้าวต่อก้าวเราก็สังเกตดูลองศึกษาดู ทำให้ ประณีตนะครับ ช้ากลางเร็วช้ากลางเร็วแล้วแต่ระวังระบบลงไปนะครับ แล้วแต่ระวังระบบลงไป ตรงนี้ทำซ้ำๆนะครับ ทำซ้ำๆเวลาเราโคจรบิณฑบาตอะไรแล้วก็ กำหนดอย่างรู้ไปด้วยครับอย่าไปทิ้งธุระไม่ต้องรีบนะครับกลับดู การเคลื่อนการไหวของกายนะครับขณะดึง ตบ มาที่กายอย่างเดียวสติระลึกลงฐานอยู่เรื่อยตัวเนี้ยสำคัญ การเคลื่อนการไหวเฉพาะหน้าเนี่ย ควบคุมกายอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยไม่ทอดทิ้งธุระเนี่ย สำรวมอินทรีย์อยู่เรื่อยอย่าปล่อยสายตาแบบ มองลอกแรกลอกแรกไปที่อื่นก็ดูไม่เหมาะแล้วครับพูดถึงก็ค่อย ตบมองต่ำอยู่เรื่อยนำมองที่กายเราอยู่เรื่อยขณะมองไปตรงหน้าก็เห็นแล้วใครอยู่เดินอยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็อย่าให้ชิดเกินอย่าให้ ห่างเกินเราก็ดูจังหวะกาลยุตาดูการให้เป็นอะไรมันเป็นภาคปัญญาทั้งหมดนะครับนะ มาดูจังหวะเอา ให้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะดูดี พอเรามีสติสังวรระลึกสังเกตที่ฐานประคองกายอยู่เรื่อยอย่างนี้ครับ การจะทำผิดอะไรก็ยากแหละเพราะว่าเราสังวรระวัง ถ้าเรามีการสำรวจอินทรีย์กำหนดรู้ที่ฐานกายประคองกายควบคุมกายอยู่เรื่อยเราไปทำผิดอะไรยากเพราะเราเห็นจิตอยู่อะ ประคองกายเห็นจิตอะจะพูดมุสาไม่พูดแล้วเพราะเราจิตมันนั่นไปแล้วพูดเล่นเพ้อเจ้อเกินอ้าวก็ไม่พูดแล้ว โอมสังวรระวังปีปัจจุบันขณะประคองกายอยู่อะ นะครับจะเดินไปนู่นไปนี่เรื่อยเฉยไม่ไปแล้วอะไรเงี้ย นะครับเห็นมดเห็นอะไรก็ไม่อยากเหยียบแล้วเพราะไงมันประคองเฉพาะหน้าอยู่ประคองกายมีการสำรวมจดจ่อประคองขณะอยู่เรื่อย เอาเห็นเห็นมดต้องเอาก็เดินหลีกไปอะไรเงี้ยครับไม่มีเจตนาแหละบางทีเราไปเหยียบมันก็ไม่มีเจตนาบางทีเผลอ อะไรเงี้ยเราก็เอาเอาใหม่อะไรเงี้ยก็เนี่ยมันเป็นการสังวรระวังการสำรวม ปัญญาเกิดได้เร็วครับนะมีฤทธิ์ความละอายใจจะเสริมขึ้นมา เนี่ยตรงนี้นะครับซึ่ง มันเกิดการกระชับดี มันเกิดการกระชับ กายกับจิตมันก็กระชับกันไปด้วยกันได้ดีญาณจะเกิดการพัฒนาเร็วในที่ทำเนี่ย มันต้องขึ้นกับความพยายามนะครับ ขึ้นกับความพยายามตัวเจ้าของ เจตนาจึงเป็นสิ่งที่เราต้องดำริไว้ชัดเจน ต่อเนื่องยังไงอะไรยังไงมันต้อง ประคองกายได้เห็น เฉพาะหน้าทั้งหมดเลยครับนะแต่เผลอแล้วก็เอาใหม่เผลอแล้วก็ใหม่เป็นเคล็ดลับมันเผลอมาเยอะแล้วไง เผลอมาเยอะแล้วคือเราไม่ได้กำหนดยังรู้เรื่องอะไรเนี่ยตั้งแต่เราเป็นฆราวาสมาตั้งแต่ก่อนจะบวชตรงนี้เราพูดเผลอมาเยอะๆแล้ว นะจิตมันก็ล่องลอยปรุงแต่งตามกรรมยังไงสังเกตมองย้อนไปได้จริงไหมเออจริงนะ พอเรามาบวชแล้วมาเจริญสติปัฏฐานสี่โอ้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการควบคุมกายกายกรรมวจีกรรมระงับเรียกวิขำมนาปหาร ระงับ นะมีความรู้ตัวตัวพร้อมขณะตามฐานก็แต่มันยังไม่ตายกิเลส นะมีความรู้ตัวตัวพร้อมขณะเฉพาะหน้าจิตกำกับกายขณะ กายกรรมวจีกรรมมโนระงับขณะหนึ่งนะไม่แสดงออกภายนอกไม่แสดงท่าทีหรือว่าแสดงทำกรรมภายนอกเนี่ยต่อแต่ภายในก็นึกคิดจินตนาการอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย แต่มันเป็นแค่มโนกรรมไม่มีเจตนาที่ จะทำผิดอะไร พระองค์จึงไม่ปรับอาบัติทางจิตเนี่ย จึงมีการควบคุมกายกำหนดอย่างรู้ที่ฐานเดี๋ยวก็เห็นมโนกรรมเป็นอนัตตาได้พ้นเบรกกายกรรมวจีกรรมก่อนไง ไม่ทำกรรมภายนอกต่อแล้วอะนะครับ พอกำหนดรู้ที่ฐานเดี๋ยวก็เห็นมโนกรรมอีกมโนกรรมนึกคิดก็เป็นอนัตตาคือตั้งอยู่ดับอีกจึงให้สังเกตที่ฐานนั่นแหละเฝ้าดูที่ฐานกาย พอเรามีระงับกายกรรมวจีกรรมไม่แสดงออกก็เห็นมโนกรรมทำงาน นึกคิดปกติที่เห็นจิตหมุนเวียนให้เห็นเลยทุกสุขอุเบกขาจะหมุนเวียนให้เห็นเลยถ้าก็สามารถถอนละอุปาทานได้ ตามขั้นตอนเข้าไป ตรงเนี้ยมันมันมันเป็นรูปแบบการศึกษานะครับนะเป็นรูปแบบ นะเป็นเป็นสิ่งที่ประณีตจึงว่าเรา ทำหยาบก็ได้หยาบเลยปัญญาญาณก็ไม่เกิด เนี่ยตรงนี้เราบกพร่องตรงไหนเราก็ฟังบางทีฟังฟังแล้วเราโน้มทำตามเร็วๆครับนะ การฟังนี่สำคัญสิ่งที่เราไม่รู้ก็จะรู้ไง อันนี้สงส์อะสิ่งที่ไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราฟังเราก็กลับได้รู้มีปัญญาเสริมเข้าไปอีก แต่เอาสิ่งนั้นกำหนดอย่างรู้ตามก็เร็วดิอย่างพูดกำหนดรู้ ฟังที่ไม่ได้คุณพ่อใหญ่พูดไม่กี่ประโยคเขาเอามาใช้ทำทำแล้วทำอีก เกิดความเข้าใจง่ายครับในประโยคใช้คำพูดเดียวกัน อย่างยกมือซ้ำๆหกเจ็ดแปดชั่วโมงรวดอะไรเงี้ยไกลไกลเกิดมันก็ พระเดชคุณพ่อใหญ่บอกว่าเป็นศีลการธรรมาธิกันปัญญาธิกันยังไง เราก็รู้อ๋อนี่เขาเรียกศีลการธรรมาธิกันปัญญาธิกันกันนะมันตัดกระแสจิตขาดอย่างมันก็ต้องเห็นเงินมันใช้ภาษาเดียวกัน นะเพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยครับมันจะรู้ รู้เรื่อง ตามกันหมดเลยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเลยเรียนรู้เฉพาะที่ครูบาอาจารย์พูดมาแล้วนะก็ถือว่าเราเรียนกรรมฐานแล้วเพราะเราจำหัวข้อมาปฏิบัติทำตามมากๆมีการจดจ่อประคองขณะก็เห็นการเคลื่อนไหวได้ชัดเนี่ยมันได้เห็นตามนี้ชัดเจนมากเลย ลองทำตามซ้ำๆมันเห็นชัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงซ้ำๆได้เห็นชัดเลย ไว นี่คือเราโน้มทำตามนะพอทำไปเลยเห็นกายในกายชัดขึ้นมาอีก พอเราทำงานหน้าเดียวผ่านอ่ะทุกอารมณ์ได้เร็วไง พอเราการที่จะยกมือนานๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงได้เราต้องผ่านอารมณ์ไป ผ่านพายุพายุก็คืออารมณ์เรานั่นเอง น้ำไหลเชี่ยวก็คืออารมณ์เรานั่นเอง มันต้องมีสติที่กายขณะก็มันคิดยังไงก็ยกมือได้อยู่เพราะเราไม่ไปสับสายตามเนี่ยมันก็ยกมือถึงจุดเป้าหมายกายในกายชัด มันต้องผ่านอารมณ์ไปทั้งหมด ที่ช้าเพราะอะไรไม่มีกำลังมันผ่านอารมณ์ไม่ได้นึกคิดเขาอ้างทุกสิ่งทุกอย่างมันอ้าง อ้างก็ การกระทำก็หยุดไงการต่อเนื่องจึงหยุดตามมาไงไฟจะเกิดไม่เกิดแท้เลยไงครับ การจดจ่อประคองขณะก็เหมือนกันพอเราทำพอจะรู้พอพอเราเข้าใจแล้วแต่เราทำไม่ต่อเนื่อง ถ้าเราทำเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงต่อเนื่องขณะเก้าต่อเก้าขณะก็จะเห็น ผลงานได้เร็วตามมาอีกนะ ตรงนี้จึงต้องมีความพยายามสูงนะฮะถึงว่าการรูปแบบทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง อยู่กับเจตนาการลุกการ อาบน้ำสรงน้ำอะไรก็ต้องกำหนดรู้ไปด้วยในตัวการขบฉันทุกอย่างก็ต้องกำหนดรู้ไปด้วยในตัวคือมันเป็นใหญ่ในตัวเฉพาะหน้าทำยังไง หรือทำตรงไหนเราอยู่ตรงไหนให้กำหนดรู้ตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเราไม่ต้องทิ้งตัวละนั่นแหละก็เป็นปัจจุบันเฉพาะหน้า ก็เห็นอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเห็นกิเลสตัวเองหมดนะครับ ขณะอย่างไรเห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด มันเห็นตั้งแต่ ตื่นมาก็เห็นจิตตัวเองแล้ว เข้าน้ำห้องน้ำอาบน้ำตรงนั้นมันไปก่อนกายยังนอนกำหนดรู้อยู่เลย ถ้าเราเจตนานะยังไม่ยังไม่ลุกเลยสักหนึ่งนาทีอะไรก็จะเห็นแล้ว อ๋อมันไปก่อนอย่างนี้นะ อ๋อร่างกายอ๋อไปทีหลังเราก็ประคองกายไปตามที่จะไปอาบน้ำส่งน้ำยังไงประคองกายไปเพราะจิตไปก่อนแล้ว เราเรียนรู้เอาจับสบู่เอาก็ต้องดูการเคลื่อนไหวจับสบู่ยังไง อะไรเงี้ยมันก็ต้องสังเกตหมดเอาไปจับขณะหยุดขณะแล้วก็ค่อยมันก็คล้ายหุ่นเลยถ้าเราตามดูอะนะฮะ น้ำสาดมันก็มีเย็นมีร้อนนะ น้ำมันต้องแตะผิวหนังก่อนขนาดนี้เดี๋ยวขันห้าเดี๋ยวมันก็ไปรับ มาถึงเวลาปุ๊บมันก็ต้องพบเกิดการผัสสะอะไรเงี้ยอย่างกับน้ำกระทบ นะผิวหนังเราร่างกายของเรามันก็ต้องมีเอาร้อนเย็นอะไรเงี้ยตอนหลัง เนี่ยเราไม่ประณีตไงธรรมะมันมีหมดแหละถ้ากำหนดตามอายตนะไงคือตามฐานก็อายตนะเลยครับ ฐานกายกำหนดที่ฐานกายพบผัสสะขณะหนึ่งนะ นะฮะ มันเกิดการผัสสะไงขณะหนึ่งอย่างขณะมากระทบเกิดการผัสสะขณะก็ไปรับตรงนั้นอยู่แล้วเป็นใหญ่ตรงนั้นนี่ขณะ นะเราพิจารณาตรง ศีรษะนะครับข้างบนเป็นฐานกายนะครับฐานกายขึ้นไป ขณะมันหล่น ใส่ขณะ ศีรษะของเรากระทบมันปุ๊บมันเกิดการเย็นตอนหลังครับเย็นร้อนอะไรเงี้ยอุปาทานจะเกิด ในขณะนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่าเกิดการผัสสะผัสสะก็เกิดอุปาทานก็ถูกแล้วครับตอนนี้เราไม่แยบคายครับนะ เราไม่แยบคายเองจึงทำอะไรอย่าทอดทิ้งธุระครับมันทำเฉพาะหน้าต่อเนื่องได้หมดเลย ตรงเนี้ยมันเป็นการเชื่อมต่อกันเฉพาะหน้าจึงทำอะไรก็แล้วแต่ถึงว่าขนาดเฉพาะหน้าเป็นใหญ่นะ ทำอะไรก็กำหนดอย่างรู้ทำอะไรก็กำหนดอย่างรู้ไม่ว่าอยู่ตรงไหน คือมันเป็นปัจจุบันเฉพาะหน้าไงถ้าเราไม่กำหนดอย่างรู้เราไปดูก็เราเผลอหมดเลยเราทิ้งเนี่ย เราทอดทิ้งธุระเองเราไม่กำหนดรู้เองทำได้แต่เราปล่อยตามอำเภอใจของเราเองซึ่งการต่อเนื่องไม่เกิดไง ตรงนี้สำคัญนะครับเนี่ยเราลองลองลองไปทำดูเลยครับ